กับคำถามที่หลาย ๆ คนสงสัยเวลาที่เราจะกินผัก ควรจะกินผักสดหรือว่ากินผักสุกดี อันไหนจะได้ประโยชน์มากกว่ากัน ถ้าเอาผักไปทำให้สุกจะเสียวิตามินหรือเปล่านะคะ วันนี้เนี่ยมารวบรวมตอบให้นะคะ คือเวลาที่เราจะเลือกว่าผักชนิดนี้เนี่ยกินสุกดีหรือว่ากินดิบดีอะไรอย่างนี้นะ มันขึ้นอยู่กับชนิดของผักนะคะ อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าในผักที่ควรที่จะกินสุกนะ อย่างเช่นมะเขือเทศกะหล่ำปลีหรือว่าแครอทนะคะ กินสุกจะได้ประโยชน์มากกว่าการทานดิบๆนะคะ ถ้าในมะเขือเทศก็จะได้สารไลโคปีน ซึ่งต้านมะเร็งได้นะคะ ในแครอทก็จะได้สารเบต้าแคโรทีนนะคะ ได้เยอะมากๆเลยถ้ากินสุก ในส่วนของกะหล่ำปลีถ้าคุณกินดิบคุณจะมีปัญหาเรื่องท้องอืดได้นะคะ อันนี้ก็ควรจะกินสุกนะ และในส่วนที่ผักที่ควรจะกินแบบดิบๆเลยนะ อย่างเช่น พวกหัวหอมนะ หอมแดงหอมใหญ่ กลุ่มนี้เนี่ยถ้ากินสดเนี่ยจะดีมากๆ เพราะว่าเราจะได้น้ำมันหอมระเหยที่ได้เยอะนะคะ แล้วก็ในส่วนของพริก อันนี้จะมีวิตามินซีสูงมากๆ กินสดแล้วจะดี